สบายดีป่าลุง
สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่เขามาเบิ่งมาส้มทักทายสบายดี มื้อนี้อันมาลองหาเฮ็ดบดอีกพี่น้องเอ้ยเป็นคลิปที่สองเนาะ ต่อจากกันมื้อเช้านี่ มื้อเช้านี่ก็ไปหาอยู่ มีบ่เนยทางน่ะ มาเบิ่ง เอาไปเอาทางใดก่อน มาพ้อเห็ดบดพี่น้องเอ้ย พี่น้อยพี่ป๊อดทางนี้ป๊อดพี่น้อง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 พี่เนยเนยเนยป๊อด เบิ่งเบิ่งเคลียร์เคลียร์ค่อยเคลียร์ออก อ๋อถูกงามแต่แท้เนาะน้องเนยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันงามแฮง เขามาซองมึงเฮาจักเนย เขามาซองมึงเฮาจัก ใครแต่ว่าบ่แม่นเก็บเห็ดปวกเนาะน้องเนยเนาะ ถ้าแม่นเก็บเห็ดปวกยันเข้ามาญาตินะ อันนี้ใครจะเป็นเห็ดบดถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง งามแท้ ยังบ่มีเบิดแค่นี้เด้อ โถ
อันนี้นะ
งาม โถเฮ้ยเต็มไม้นี่ทั้งไม้นี่ก็มี อ๋อเห็ดบด แกงแล้วบัดนี้ เจ๊ เอาเนยเก็บบัดนี้เฮา เอาเนยเก็บเห็ดบด
ยังมาดม เขาไปเห็ดยัง
ออกมาโอ้ยเพิ่นผู้อยากเขาเพิ่นนี่นะ
โอ้ย
เก็บเอา มันออกสุดก่อนก็ออกแต่ว่าเฮาบ่ได้มาบ่เคยฮู้ว่ามันมีอะนะ บ่นี่จื้อไว้เนาะน้องเนยเนาะปีหน้าปีใน บ่เอาดอกดำๆบ่เอา พี่มาเอาทางพี่ งามไปแท้ เบิ่งเก็บออกดูดอกอันตัวมันแก่นะ เอาออกก่อน ตัวนี้ตัวแก่มันตัวนี้ ตัวแก่ก็เอาไว้แช่น้ำไว้ไว้สุก เก็บเอาไว้ก่อน
เออหลายเกิน
ข้าง เก็บเอาหน่อย ตัวเก็บเอาในทางน่ะ
เขาจงไว้บ่เหลือ
จงไว้บ่เหลือเบิ่งเบิ่งให้แม่น้ำเข้าไปน้ำหน่อย โถ เบิ่งเบิ่งทางนี้คืองามแท้ขอแคปไว้หน่อย เบิ่งความงามของเห็ดบดเนาะน้องเนย
โดย
งามมาลี ค่อยค่อย ค่อยเก็บเอาใส่มันสิหมุนเลย คันเฮาเก็บอันนั้น โถ ค่อยเอาใบอันนี้ออกเลย
เก็บง่ายเนาะ
ค่อยๆ ให้มันแตก ที่ว่าออกหลายได้ตัวนี้นะ
ตัวบ่เป็นตา
บ่เป็นตาออก เคยมาเก็บเห็ดเพาะกับน้องเนย
ตอกอยู่
เห็ดเพาะกันล่อเบิ่งอีกเนาะน้องเนยเนาะ ตัวมันแก่ก็เอาเด้อรอเด้อ ไปแช่น้ำไว้ เอามากองไว้อยู่พี่
หมดแล้ว
เอาตัวมัน
ในพุ่นน้ำมันก็มี
เออ เดี๋ยวค่อยอันนั้นเอา เอาตัวแก่ออกมาก่อน ตัวแก่มันก็เป็นสันเป็นสันอยู่ข้างทางนี้นะ ว่าน้องเนยเก็บเลย ดึงเอามากอง กองไว้พี่ กองไว้น้ำหมูมันพี่ ตัวนี้มันแก่
เต็มเลยเนี่ย
ดึง ป้าไว้ก่อน อันนั้นเจ้านะ กระถางเจ้านะ เอาลงก่อน เออ ชุดก่อนนะมันออกอยู่ได้นี่ ลูกหัวหน่อยมันออกชุดก่อนนะ มันหักกันนะเบิดแล้ว ฝนตกใส่มันนะ มันเป็นอันนี้ เด้อนี่ ตัวนี้ตัวอ่อน ดอกใหญ่เด้อ อุ้ย ยังสิออกอยู่เลย ทอด บ่ได้ถือมีดมานำ ลืมบอกห้องบอก ถือมีดมานำ ท่านี้ก็ออกนะ ตัวนี้แก่ ได้บ่ ให้ซอยบ่
โอ๊ย ไปได้
เพื่อสิได้น้องเนยวะ ใส่ถุงไว้ก่อน บ่คิดว่าเพิ่นสิออกตัวนี้ค่ะ ป้าเถอะน้องน้อยมันน้ำสิง่ายออกเลย อู้ ตัวตุ่มมันน่ะ พี่ พี่ดอกใหญ่ดิ เดี๋ยวจักดอกตัวน่ะ ตัวหลุมมันพี่ พี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่อยู่
โอ้ยยุ่งดีกว่า
โธ่ งามแท้ งามแท้งามว่ะ งามปลาล่ำปลาเรือ
เอาให้บุตรตัวเกิดเลยจ้ะ
นี่ว่ากองไว้ก้อนยังวะ อุ้ยงามแท้เนยมึงดูความขาวมันนะ
ตัวอ่อน
อ๋อโถ อันไหนถือเอาดูจุ่มเนี่ย
ตัวให้เป็นดอกใหญ่เลยจ้ะ
ที่คือเปิดมึงดูนี่ งามไปเลย
ตอนนี้คือว่าเห็นดอกใหญ่จ้ะ
เอารถเนย เอาแต่จุ่มจุ่มนะจุ่มนี่ละโอ้ยเนยกำผวบด้วยบ่เอาจุ่มนี่บ่เอาจุ่มนี่ปลาไว้ พี่มาค้างพี่บัดนี้ โอ้ยนะเฮียเฮีย เฮียแล้วเฮียแล้ว โอ้ยเกือบแม่นบ่ได้เลยยังมีอยู่เนย เต็มกระแป้งเลย
เต็มกระปัง
ห้องบอกตรงนู้นอ่ะ ว่าเพิ่นสิถือถุงยางมาถือกระแป้งมาขังพี่บัดนี้มาเหยียบเด้อออกเด้อเนยพี่ทางพี่ก็ออก เอาแม่น่ะดอกนั้นก็เอา ดอกน้อยพูดบ่ มาเหยียบแล้วเอ๊ะ ไม่ออก ไม่ออก โถ เก็บง่ายๆนึง
เอ้ามันยังอ่อนอยู่ตัวนี้นะ ตัวนี้ ยังอ่อนอยู่ ตัวสีเหลืองเหลืองนะ
ฝนตกถึกมัน นู่นเลยมาเหยียบมัน มันออกไปสุดก่อน
เต็มกระเป๋งเลยดอกต่อแกะมันเลยค่ะ
ดอกแก้มที่อะไรละ
ดึงเนี้ยสิ เอาไว้
ดึงเอา
เฮ็ดได้ไง
เอารุ่นละชุนกะ มาเหยียบมัน ดอกกำลังเป็นตุ่มเป็นตุ่ม งาม นะทั้งหัวเข่าจะนะโอ้ยดอกอ่อนมันก็ยังมีเลยนะ
อุ๊ย เต็มกระแปงแล้ว อยากกินแกงเห็ดบดพอดีเลย
เดี๋ยวกินแกงเห็ดบดพอดีเลยบัด
คือทอดนะ
รดน้ำร้อนๆ
กินข้าวแล้วจะไปโรงเรียน
แถวนี้บ่อนเห็ดเพาะออกเด้ ดินดำๆ มันเห็ดเพาะมันออกแถวนี้นะ เอา ยังออกอยู่เนี่ย นี่มันเป็นหวัดอยู่ เฮ็ดอะไรเลย เอาน้ำเก็บ กดลงไป เบิดแล้วบ่ ใช้เห็ดตัวเฒ่าๆ ได้ซะ มาเพราะว่าจุกเผือกอยู่ ทำไมเขาบ่จูดนี่แห้งเอาสิออกหลาย มันนี่เขาจูด จูดมัน จนมันอันนั้นเลย จนมันเหลือข้างเดียว โอ้ สุดบ่เลยทางตีนเจ้าบ่มีบ่ ไป กลับขึ้นเมือเฮาบัดนี้ ไปเลย ได้หลายเติบ เต็มกระแป้งหน่อย พอได้มาแกง ตัวเฒ่ามันก็เอา รอเบิ่งเห็ดเพาะอีกเนาะ
บอน เพาะนี่แหละ
แม่นเบิดแล้วแถวนี้ แม่นเบิดแถวอุ่มนี่
มันเกิดหินไหนเฮาเลยเด้ เฮาหนึ่งมันแบบหิน ให้ก็ว่าได้แหละคือว่าหินเนาะ
แถวนี้เลยก็แม่นเบิดเนาะ บ่อนเคยออก
ถ้าผู้ก็แม่นเบิด
แม่น มีแต่บ่อนเคยเก็บ อันนี้นะเห็ดเพาะขาย เพาะขายพอนะ ไปกลับบ้านกันเราเว้ย ใกล้ๆ เถียงอยู่ ในเทือด้วยนะ อย่ามันตก ตัวนี้ดอกหาวมันนี่ใส่นี่ไว้ ดอกเหี่ยวมัน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาเบิ่งมาชม ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า สบายดี